ถึงพระยุราชญาติ ราชบิดาพรหมก็ทรงสุขสำราญ ทางพระชน ชาวสิปรีรัฐก็ไม่เดือดร้อนระงับดับไฟได้แต่เรา นิราชเจ้าเมืองมาสุปา พระ เพราะเหตุ เพราะเหตุว่า พร้อมประกอบด้วยศรัทธา เสียสละพยา อันเป็นพระนะ ที่ นางตาม แต่ละกุศลที่เป็นสี สวัสดีมงคลถือด้วย อยู่คู่ พระนครแก่พราหมณ์เช่า ชาวเมืองกริลพัส ชาวเมืองก ราช แต่ว่าชน ชาวเมือง